น้ำก็ได้ท่วมมาถึงบ้าน ทำโอ่งครับหกองศาถึงขนาดนี้ครับ ในรอบยี่สิบปีครับ รถได้จอด ลำบากมากนะครับน้ำ น้ำท่วมครับเข้าไปถึงในบ้าน
หายพันหายพัน
น้ำ
ส่งไปให้แม่มันดู ไม่มีที่อยู่กันก็น่ามานั่งกันอยู่วันนี้ ถ่ายในห้องพ่อนี่
น้ำล้วนๆเลย
ถ่ายไปดูเล่น
น้ำ น้ำ โอ้ห้องน้ำไม่เหลือเลย โอ้ย
ดูตรงรอยปะตรงไหนมันรั่วก็จะได้เอา ดินอุดแม่งเลย
น้ำ หลังบ้าน ท่วมเละหมด โอ้โหเสียงน้ำ น้ำแรงมากเลย ไงเราไปทำอะไรกันกินก๋วยเตี๋ยวดีไหม
ฮะ
ทำกับข้าวกลางแจ้งใช่ไหม